大家看一下，这里有一个大嘴，
มา มาเบิ่งด้านในนำกันพี่น้อง ว้าว รูปปั้นใหญ่เลย นี่พี่น้อง งดงามอยู่ จากแต่กี้เนาะเพิ่นบ่ทันได้มีการปรับปรุงก็ถือว่าจะบ่สะอาดแล้วจะบ่งามตาปานใดเนาะ แต่ปัจจุบันนี้เพิ่นปรับปรุงใหม่ งดงามหลายพี่น้อง นี่ ผมก็จะเดินทางไปต่อด้านหน้านำกัน ถ้าไผที่อยากมาเสี่ยงซีเนาะ ก็สามารถเข้ามาเสี่ยงซีได้พี่น้องนี่ ก็บ่กว้างปานใด แต่ก็รูปปั้นนี่หลาย หลายแรง พระพุทธรูปองค์นี้นี่ยาวสุดใหญ่สุดพี่น้องนี่ เพิ่นจะมีเครื่องหมายลำดับเลข สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด พี่น้อง ย่างไปต่อ นี่พระพุทธรูป มีแต่องค์ใหญ่ๆห้ามขึ้นสัมผัสเด็ดขาด เพิ่นบ่ให้ขึ้นบ่ให้สัมผัสพี่น้อง เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่เนาะ เพิ่นสร้างแล้วก็น่าจะโดนนานละตามเบิ่งจระเข้ รูปปั้นจำลองพญานาค พระฤาษี ตัวนี้เพิ่นยังให้ขึ้นอยู่เลยพี่น้องเด้อเนาะ ลองขึ้นเบิ่งบ่ สูงเติบ บ่ขึ้นซะ <laughs> สูงแฮง ว้าว นี่รูปปั้นน้องกระต่ายตั๊กแตนบัดนี้พี่น้อง ลำดับองค์ที่สามสิบสองเพิ่นก็จะหมายไว้เบิดพี่น้องนี่ใครที่อยากเข้ามาเบิ่งอยากเข้ามาสัมผัสมาได้เด้อพี่น้องเด้อบ้านเชียงควนเมืองหาดทรายฟองเนาะนครหลวงเวียงจันทน์ต้นหยังเขาเอิ้นนี่พี่น้องรู้บ่ใครรู้เม่นบอกได้เพิ่นเรียกว่าต้นหยังอันนี้ต้นเหลืองๆแขกก็ส่วนหลายจะเป็นคนจีนพี่น้องคนจีนคนไทยเนาะฝรั่งก็จะมีอยู่แต่ก็มีน้อยส่วนหลายจีนไทยเกาหลีเพราะว่าไทยก็เข้ามาหลายนี่พี่น้องไปเราจะย่างไปต่อ คนกำลังเข้ามาพี่น้อง มื้อนี้วันการคนจะบ่หลายปานใด ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ คนนี่น่าจะหลายสุด แต่ว่ามื้อนี้วันการ แต่ก็สิมีอยู่ มีเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนเพิ่นขาย เป็นหมากไม้ เป็นน้ำสาลี นี่ เป็นน้ำสาลี เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้อง มันมีหยังแหน่ ปิ้งกล้วยหอมหวานแซ่บ ปิ้งเท่าไหร่เนี่ย
เรื่อง
กล้วยเนี่ย
หมื่นสามพัน
ได้สามพัน เอา
จักอัน
เอาสอง มาชิมปิ้งกล้วยนำกันพี่น้อง ปิ้งทุกมื้อเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่น ปิ้งทุกมื้อเลย
อ๋อ
เจ้าจะเอาอันนี้บ่คือเอาอันนี้
เอาตัวเป็นไม้นะ <laughs> น่าจะได้ละ
ใส่ถุงยางบ่
ใช่ เอาบ่ใส่ก็ได้ อ่ะ มาซิมนำกันพี่น้อง ว่ารสชาติจะเป็นแนวโอเคบ่ ซึ่งจะเป็นสวนวัฒนธรรม มีงานต่างๆเพิ่นจะแสดงศิลปะ อยู่จุดนี้ โต๊ะนี่ก็เป็นโต๊ะไม้เบิดพี่น้อง โต๊ะไม้ ตั้งไม้เบิด อืม หวาน แซ่บ อืม มาอีกมุมหนึ่ง เพิ่นปรับปรุงใหม่ก็ถือว่างามหลาย เทียบใส่กับแต่กี้ อีกมุมเนี่ย แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับจุกปะเตก่อนเนาะ ก็จากไปพี่น้องอย่าลืมฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เอาละคลิปนี้ไปแล้วสบายดี